สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับ 10 บนนะครับ แนวทางมีเข้าและมีหลุด มาดูในส่วนของสูตรนะครับ ใช้หลัก 10 บน 10 บนนะครับ หน่วยล่าง 5 คงที่ 10 บน 10 บน หน่วยล่าง 5 คงที่นะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ เหลือ 9 และ 5 เท่ากับ 14 4 ดับมาที่ 3 4 ดับอยู่ 1 สิงหา 3 ดับมาที่ 4 3 ดับอยู่ 16 สิงหา 9 ดับมาที่ 6 9 ดับอยู่ 1 กันยา 5 ดับมาที่ 0 5 ดับอยู่ 16 กันยา 9 ดับมาที่ 6 9 ดับอยู่ แล้วก็ 1 ตุลา 4 ดับมาที่ 6 4 ดับอยู่นะครับ 16 ตุลานะครับผม ตรงนี้ 6 หลุดนะครับ 1 พฤศจิ 7 ดับมาที่ 4 7 ดับอยู่ 16 พฤศจิ 5 ดับมาที่ 2 5 ดับอยู่ 1 ธันวา 7 ดับมาที่ 4 7 ดับอยู่ 16 ธันวา 4 ดับมาที่ 6 4 ดับอยู่ แล้วก็ 2 มกราคม 68 8 ดับมาที่ 0 8 ดับอยู่ 17 มกราคม 68 นะครับ 1 5 เป็น 6 6 ดับหลัก 10 บน เป็นแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ